สวัสดีครับ ผมไม่ได้เจอกันเป็นอาทิตย์นะ 2-3 อาทิตย์ได้นะครับสวัสดีทุกท่านเลย เดี๋ยวแชร์ Facebook ตัวเองก่อน เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาก่อน สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ <coughs> ให้เฮียจืดจับไว้ยัง ให้เขากลับก่อนก็ได้ เอ้ยไม่ใช่กดผิดอันด้วย สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวแชร์ไปที่ Facebook ส่วนตัวกัน โอเคสวัสดีครับ โอ้ย 1,500 แล้ว 1,600 คนแล้ว <coughs> ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปเช็คไลน์ก่อนพอดีเมื่อกี้ผมเช็คไลน์เสร็จหมดแล้วแล้วผมก็ดีใจมากนะครับว่าผมได้เช็คเร็วไลน์เร็วกว่ากำหนดนะครับแล้วก็วันนี้ก็ไม่ได้ออกไปเตะฟุตบอลไม่ได้ออกไปดูพระนะครับเพราะว่าดูมาแล้วตอนเย็นนะครับแล้วก็ เราไม่ได้หยิบพระมาเลยว่ะ <laughs> ลืมหยิบพระเลยว่ะ แบบมันอยู่ตรงนี้พอดีเลย สวัสดีครับเมื่อกี้ผมตั้งคำถามไว้ว่าอะไรไม่รู้ โอ้โห อยากให้ไลฟ์สดเรื่องอะไรนี่คนคอมเมนต์มาเท่าไหร่เนี่ย108คำถามนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คุยเรื่องเชิญชวนทำบุญหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่อ๋อโอ้โหพระเนื้อทองคำพระรุ่นไหนอนาคตดีเรื่องพระที่อาจารย์บอยสร้างกับเรื่องหุ้นโอ้โหเรื่องหุ้นกับพระของนิยม แล้วแต่พี่ครับหยอกๆเอาตระกูลเจทำไมวิ่งดีจังครับไม่ทันตกรถตลอดโอ้โห คนถามเพียบเอาเป็นว่าอย่างนี้นะครับ ก่อนอื่นเราจะเช็คไลน์ก่อนเฮ้ยมึงหยิบอีกเครื่องไอ้ขาตั้งกันอยู่ตรงนั้นป่ะอยู่ด้านหน้านะ เดี๋ยวผมจะเช็คไลน์ก่อนนะครับสำหรับหลายๆท่านที่ชอบที่ส่งไลน์มาหาผมวันนี้ผมมองตรงผมสบายใจผมเช็คไลน์ใกล้หมดแล้วนะครับผมก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยโล่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คไลน์กันในส่วนที่เหลือก่อน นะครับตอนนี้ ก่อนอื่นนะครับนี่วันนี้ผม ขึ้น QR code ไว้หน้าจอนะครับสำหรับหลายๆท่านที่อยากจะส่งไลน์หาผมนะครับ ก็ ส่งมาได้เลยนะครับ ขั้นตอนง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูหลักการนะครับสำหรับหลายท่านที่เข้ามาใหม่นะ เข้าไปดูตรงที่ปักหมุดเลยนะครับ เข้าไปที่บอยท่าพระจันทร์ FC แบบนี้ ไฟมันกระตุก ไฟกระตุกนี่แบบนี้บอยท่าพระจันทร์ FC นะครับแล้วก็ ปิดตรงนี้ก่อน ผมปักหมุดไว้ด้านบนสุดเลยแบบนี้นะครับสำหรับหลายๆท่านที่เพิ่งเข้ามานะครับแล้วส่งไลน์ไม่เป็นนะโทรมาถามมาส่งไลน์อย่างนี้กดนี้ผมวันที่21มีนานะครับ2563นะกดลิงก์ตรงนี้เลยปุ๊บ ทีนี้ก็เปิดแอปพลิเคชันเข้ามาที่ไลน์ละก็ส่งมา ผมได้ผมก็จะดูให้ทุกคนที่ส่งรูปพระหาผมนะแต่ผมจะไม่ตอบกลับทุกคนนะครับเพราะว่าเนื่องจาก ไม่ไหวจริงๆนะครับวันหนึ่งเนี่ยตอนนี้มีอยู่51คนนี่ผมดีใจมากๆเลยเหลือเท่านี้นะครับ อันนี้มันอีกลายนึง อ๋อ คนนี้ขอ 200,000 ได้ไหมฮะเนี่ย ผมจำเป็นต้องใช้ตังค์นะครับ เดี๋ยวผมว่าผมจะให้เขาโทรมาหาผมเลยดีกว่า นะครับคนนี้นะครับ ราคาแพงไปหน่อยเดี๋ยวลองดูว่าเขาจะโทรมาไหมนะครับเขาเพิ่งตอบผมเมื่อตอนเมื่อกี้เลยนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเผื่อเขาจะโทรมานะ ถ้าเขาโทรมาก็จะได้คุยกับเขานะครับ แต่ถ้าเขาไม่โทรมาก็ เรื่องของคุณ <laughs> คำๆนะไม่โทรมาก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะวันนี้ใครส่งไลน์หาผมบ้างนะครับ นี่มาดูกันง่ายๆเลยอันมันไฟข้างๆเห็นไหม ข้างๆมือผมนี่กระพริบกระพริบนี่คือผมเปิดไฟสว่างไปป่ะ เจกูว่าลองปิดไฟโคมนี้ดิเส้นเนี่ย มันสว่างมันไฟมันเต้นหมดเลย ครับก่อนอื่นนะครับผมจะเริ่มเช็คไลน์แล้วนะครับ นี่คนนี้ผม มาดำเนินการไว้นะไม่รู้ใหม่ ดีขึ้นดีขึ้นละดีขึ้นไหมไฟไม่เต้นละ ดูกันนะครับว่าแท้ไม่แท้นะครับสำหรับเหรียญนี้หลวงพ่อแดงนะ อันนี้แท้นะถ้าดูจากรูปนี้แท้แต่เป็นรุ่น2นะเป็นเลข8เห็นไหม เดี๋ยวหาตัว เอาตรงๆในช่วงนี้นะครับ ท้องไส้ปั่นป่วนนะ <laughs> วันนี้นี่10กว่ารอบแล้วครับ นี่นะครับตรงนี้เป็นเลข8ในนี้ไม่ใช่รุ่นแรกนะถ้าตรงนี้เป็นเลข8ไม่ใช่รุ่นแรกนะอันนี้แท้นะ เท่าที่ดูจากรูปนะอย่างนี้แท้นะครับ ก็เขาคงดูอยู่แหละนะครับ ลองดู นี่ก็แท้นะครับแต่อันนี้ไม่แท้พ่อแดงนี้ไม่แท้นะ พ่อแดงนี่เยอะจริงๆนะพูดถึงนะรุ่นแม่ทัพเนี่ย ครับ นี่คนนี้ส่งอะไรมา ส่งมาแค่นี้ดูลำบากพ่อโตนี่น่าจะแท้นะ ปู่บุญไม่แท้ นะครับสมเด็จไม่ได้นะครับ อันนี้ตอนหลังนะเมื่อก่อนนะหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคเนี่ยปกติแล้วไม่มีเกณฑ์นะรุ่น2แต่ปัจจุบันเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับเท่าที่ดูจากรูปแบบนี้นะ เท่าที่ดูจากรูปนะอันนี้เสร็จนะครับอันนี้เสร็จไม่แท้นะเท่าที่ดูจากรูปนะ คนนี้รู้สึกจะส่งพระ อันนี้แท้วัดประสาท อันนี้วัดประสาทนะครับอันนี้วัดพับเกนะ คนนี้ผสมอันนี้แท้นะ คนนี้ผสมน่าดูเลยนะครับอันนี้ก็เก นี่ถ้าอันนี้แท้เรื่องใหญ่เลยนะครับ คนนี้เล่นผสมนะ คนนี้ก็จะมีผสมเก๊แท้ปนกันอันนี้ต้องดูตัวจริงนะเหรียญนี้ โอกาส อันนี้บอกยากเลยอันนี้ต้องดูตัวจริงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวค่อยๆไหลเข้ามาก่อนโอเคดูกันนะครับอันนี้แท้นะถ้าที่ดูจากรูปนี้แท้ อย่างนี้แท้นะครับถ้าเขาดูอยู่ก็ดูกันไปเลยนะครับผมคงไม่ได้ตอบอะไร วันนี้ส่งสติกเกอร์มาเฉยๆนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ตอบทักทายอะไรใครนะต้องบอกก่อนตรงๆเลยนะครับต้องขอ อนุญาตจริงๆนะครับบางคนส่งมาหาผมแล้วก็ผมไม่ได้ตอบอะไรกลับไปเนี่ยตรงนี้ถามแท้ไหมครับอันนี้ผมไม่บอกตรงนะไม่ค่อยได้เล่นนะหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ไม่ชำนาญนะอยากให้แท้มากเลยสมเด็จอย่างเงี้ยผมอยากให้แท้มากๆเลยอันนี้ไม่แท้นะเอาจะบอกว่าไม่แท้เอาอย่าไปบอกว่าไม่แท้แล้วกันอ่ะบอกว่าผิดพิมพ์แล้วกันอ่ะผิดพิมพ์จะได้เป็นกำลังใจกัน นะครับไม่มีราคา นี่อันนี้แท้นะ นี่เดี๋ยวนี้แท้นะคนนี้น่าจะมีผ้าอย่างอื่นนะ เนี่ยแท้นะ เห็นฟอร์มนี้แท้เลย นะครับ ผมก็จะถามกลับไปว่ามีอย่างอื่นอีกไหมนะครับ คือที่ผมไม่ถามเหรียญนี้ว่าราคาเท่าไหร่เพราะว่าเหรียญไม่แพงนะรุ่นนี้เล่นไม่แพงนะครับสภาพนี้ก็หลักหลายๆพันเท่านั้นเองนะครับผมชอบแบบแพงๆพอหลักหลายๆพันจะไปถามราคาคุณเดี๋ยวก็ ไม่จบอีกอะนะครับเดี๋ยวคุณจะถามว่าคุณบอยให้เท่าไหร่ผมบอกเล่นหลักพันอุ้ยทำไมถูกจังโธ่แบบนี้ทำไมมันถูกขนาดนี้อะไรเงี้ยยาวอีกไม่จบนะครับผมก็เลยถ้าพระหลักพันตอนหลังผมก็ไม่ค่อยอยากถามนะพอถามไปปุ๊บเดี๋ยวมันไม่จบนะครับอันนี้เป็นพระแท้ใหม่นะครับ นี่ คือไม่ต้องพิมพ์อะไรมาเยอะนะครับแค่ใส่ชื่อและเบอร์โทรศัพท์ นะครับ ไม่ต้องใส่ชื่อฮะส่งรูปแล้วก็เบอร์โทรศัพท์มาเดี๋ยวผมสนใจผมรีบติดต่อกลับทันทีทันใดเลยนะครับไม่ต้องห่วงฮะผมอยากได้พระคุณอยู่แล้วนะครับอยากได้ของที่มีค่ามีราคาจากคุณอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะเช่าในราคาที่แพง นะครับเพราะว่าผมเช่าส่วนใหญ่ก็เก็บไว้ นะครับถูกใจก็เช่าเก็บเพราะว่าบอกอย่างที่บอกนะครับผมเล่นหุ้นเป็นอาชีพนะฮะส่วนเรื่องพระนี่ผมแค่แบบสนองตัณหาแค่อยากได้เจอแล้วรู้สึกว่าช่วยคนได้ก็ช่วยซื้อไปนะครับไม่ได้คิดอะไร นี่อย่างเงี้ยส่งบัตรมาไม่ต้องส่งแล้วฮะส่งรูปพระมาเลยนะไม่ต้องส่งบัตรมาผมไม่ชอบดูบัตร บัตรจะบัตรเก๊บัตรแท้บัตรอะไรก็แล้วแต่เขาจะดูแท้ดูเก๊ผมไม่ได้สนใจฮะนะครับผมดูที่พระอย่างเดียว อันนี้คือที่ดูนี่คือดูแล้วนะฮะที่เนี่ยที่เปิดผ่านๆเนี่ยไม่ได้ชี้แจงเพราะว่า ไม่อยากจะไปตอบเดี๋ยวผมจะเริ่มตอบให้บ้างแล้วกัน นะครับอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า วันหนึ่งเนี่ยคนส่งหาผมเนี่ยประมาณ 4,000-5,000 คนนะครับก็จะตอบกลับแบบที่สนใจ ตอบกลับทุกคนไม่ไหวจริงๆนะครับต้องบอกก่อนว่าไม่ไหวจริงๆเฮ้ยอันนี้อยากให้แท้จังเลย นี่ เอาเลื่อนดูก่อนนะครับ องค์นี้นะครับเท่าที่ดูจากรูปภาพนะครับ หลวงปู่ทวดนะฮะหลวงปู่ทวดเท่าที่ดูจากรูปภาพ ไม่น่าจะแท้นะครับ นี่อย่างนี้โอ้โหมันคนนี้นี่ ไม่ถูกเลยนะครับไม่ถูกใจเลยนะครับทั้งหมดเลยที่ส่งมานะครับสมเด็จก็ไม่ถูกพิมพ์นะครับ ไม่ใช่แบบที่ผมเล่นแล้วกันนะจะไปบอกว่าเก๊เลยที่บอกหามึงเกิดไม่ทันเกิดทันหรือเปล่าไปบอกเขาเก๊นะฮะกลายเป็นทะเลาะกันเปล่าๆก็เลยเลือกที่จะไม่ตอบดีกว่าเพราะไม่ตอบเนี่ยมันสรุปจบมันง่ายกว่า ไปตอบทุกองค์ที่เขาส่งมาเนี่ยมันทะเลาะกันเปล่าๆ นี่อย่างนี้นะครับเท่าที่ดูจากรูปก็ยังไม่ค่อยตรงสเปคที่ผมชอบนะ แหมอยากให้ตรงสเปคจังเลยนะครับตรงสเปคนี่ผมเช่าแน่ เปลี่ยนเลยนะครับเราก็จะดูไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยทุกๆวันเนี่ยผมทำแบบนี้ทุกวันหลังจาก ตื่นเช้ามานะครับผมก็จะมาเช็คไลน์แบบนี้วันหนึ่งตื่นเช้ามาอย่างน้อยก็ประมาณสัก400กว่าคนนะครับ400กว่าคนที่ส่งพาหาผมก็จะเช็คอย่างเงี้ยทุกวัน นะครับตื่นเช้ามาหมายถึงตั้งแต่ตีหนึ่งนะครับส่วนใหญ่เที่ยงคืนผมยังดูอยู่เที่ยงคืนกว่าผมยังดูไลน์อยู่เลยเนี่ย ตีหนึ่งนะครับจนถึง8 โมงเช้าเนี่ยก็จะมาสัก400กว่าคนนะครับพอผมเช็คไลน์เสร็จผมก็ในระหว่างที่เช็คไลน์ผมจะฟังข่าวหุ้นนะฮะ ที่เกี่ยวกับเรื่องหุ้นนะฮะของช่องเมย์แบงก์กิมเองนะฮะ เดี๋ยววันไหนจะแชร์ให้ดูแล้วกันนะครับเมย์แบงก์กิมเองใครอยากรู้เรื่องหุ้นก็ มีพระเก่ามีกระเพาะปลาแล้วจะส่งให้ดูครับโอเคครับ นะครับก็จะฟังเรื่องหุ้นในระหว่างที่ฟังหุ้นผมก็จะเช็คไลน์นะครับเพื่อที่จะนัดแนะในช่วงเวลากลางวันสำหรับคนที่ส่งมาแล้วมีแนวโน้มว่าจะแท้นะครับก็จะนัดกัน นะครับเมื่อกี้พ่อโตนี่ดีนะดีนะแต่ผมไม่ได้เจาะลึกนะอันนี้เก๊นะ เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นหลวงปู่โตะนะครับถ้าหูยาวๆแบบนี้นะซุ้มเรือนแก้วถ้าหูยาวชนขอบพวกนี้เก๊เลยนะครับไม่ต้องไปดูอะไรมากถ้าหูยาวชนขอบนี่เก๊เลย นี่หลวงปู่โตะซุ้มเรือนแก้วนี่ถ้าแท้องค์นี้ก็น่าจะมา 7-8 หมื่นนะครับอันนี้ไม่แท้นะครับ เดี๋ยวเราดูกันนี่อย่างนี้อย่างนี้ อ๋อนี่หลวงพ่อเงินปี15หรือเปล่า อันนี้ต้องแกะดูนะนี่มองไม่ออกต้องแกะดูแล้วก็มาอยู่เฉียงๆนะครับ เนี่ยอย่างนี้ต้องแกะดูนะ ถ่ายชัดๆหน้าหลังขอบข้างมานะครับเดี๋ยวดูให้ นะครับอยากเช่าอยู่แล้วทุกองค์ที่ส่งมาอยากเช่าทุกองค์แหละ เดี๋ยวเราลองดูนี่ยังไม่มีอะไรที่น่าสนใจแล้วแบบมีคนเมื่อกี้ให้เบอร์โทรศัพท์ไปแล้วเงียบไปแล้วเผื่อเขาโทรมานะครับเดี๋ยวฟังด้วยกัน คนนี้ไม่มีราคาอันนี้นี่ก็ดีนะ หน้าเสือหัวหิน นี่ เคยนัดเหมือนเคยนัดเจอแล้วนะแล้วก็ยังไม่ถูกใจ ไม่มีราคาเนี่ยผมอยากจะแบบ ให้เพื่อนๆเห็นแต่ผมให้ดูองค์ที่เมื่อกี้นี้ผมให้เบอร์โทรศัพท์ไปโอ้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเห็นรูปกันเดี๋ยวรอเขาโทรมาก่อน อ๋อเขายังไม่อ่านไลน์นะครับ เดี๋ยวผมเซฟรูปไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆเห็นเบอร์โทรศัพท์ผมแล้วโทรมาผมจะไม่รับโทรศัพท์เลย ถ้าคุยไม่ได้ว่าเอาเบอร์มาจากใครนะครับผมก็จะไม่พูดคุยต่อ ไม่ชอบฮะ นะครับ นี่ คนนี้คือคนที่เมื่อกี้ผมถามว่าให้โทรมานะครับแต่เขายังไม่อ่านไลน์ นะครับอันนี้ ชอบตรงนี้ฮะ เข้าไปต่อโค้ดว่าปิติพรปิติพรนี่น่าจะเป็นร้านทองนะร้านเลี่ยมทองเก่านะสมัยก่อนนะครับคือเขาเช่าเหรียญนี้มาแหละแล้วเขาก็เปิดให้ มาต่อโค้ดร้านทองตัวเอง เดาเอานะฮะว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าไม่ตอกผมกลับชอบมากกว่าแต่อันนี้โอเคได้แค่ความแปลกเฉยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญแท้เหรียญหนึ่งนะครับเห็นแค่รูปๆอย่างเงี้ยก็ อย่างที่ผมบอกเคยไลฟ์สดนะฮะถ้ามันมีขอบๆแบบนี้มีโอกาสแท้นะสำหรับเหรียญเจริญพร ขอบซ้อนแบบนี้นะแต่ไม่ใช่ขอบซ้อนนะเป็นขอบตัวตัดนะครับ ที่ปิ้นเกินฝั่งนี้นะครับเท่าที่ดูจากรูปนะโอกาสแท้ประมาณ 95% เหรียญนี้เนี่ยเขาตีผม 200,000 บาทแต่ผมมองว่าซื้อไม่ได้เพราะเนื่องจากเหรียญเนี่ยมันดำหมดแล้วแล้วก็ผ่านการใช้มาเห็นไหม หน้าผากสึกนะครับจมูกสึกแต่อันเนี้ยได้เท่ตรงเนี้ยตรงโค้ดตัวนี้แหละ เท่านั้นเองถ้าถามว่าโดยหลักสากลอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แพงนะครับ อย่างนี้ก็ แค่ชอบอะแล้วก็ซื้อแค่โค้ดตรงนี้แหละ นะครับให้เบอร์ไปเมื่อกี้แล้วก็ยังไม่โทรมาเดี๋ยวลองดูว่าจะโทรมาแล้วจะเจรจาได้ไหมเขาตี 200,000 นะ โอ้เมื่อกี้จาก เมื่อกี้ โอ้จากเมื่อกี้นี้แค่40กว่าคนตอนนี้กลายเป็น200กว่าคนละที่ส่งมานี่คนนี้ก็พระดีนะ เดี๋ยวเราให้ดูกันคนนี้ก็มีพระดีนะ นี่คนนี้ก็มีพระดี คนนี้ก็พระดีนะครับ จะถามราคาไปก่อน เขาจะตอบไม่ตอบก็ว่ากันไปอีกทีนะครับ เช็คไลน์กันต่อนะครับผมจะดูให้อีกแป๊บหนึ่งนะครับก่อนอื่นวันนี้ผมจะแจกเสื้อนะสำหรับคนที่ตั้งคำถามมาแล้วถูกใจแต่วันนี้อยากจะแจกก็กี่ตัวนะมีกี่ตัว50ตัว40ตัว มีประมาณ40ตัวนะครับผมจะแจกให้หมดเลยนะครับ ได้รับ มาผมก็ไม่ได้เก็บอะไรครับผมก็แจกอย่างเดียวนะครับ อันนี้ไม่มีราคาเลยนะครับคือต้องบอกก่อนว่าผมจะตอบกลับเนี่ยน้อยมากเลยนะครับเพราะว่าพระส่วนใหญ่เนี่ยมาแล้วไม่ใช่แบบที่มีราคานะครับส่งมาเนี่ย นี่ หลวงพ่อแดงนะครับไม่ใช่รุ่นแรกนะเหรียญนี้อ้าวทำไมมันถ่ายแต่ด้านหน้า อ้าวมีแต่ด้านหน้านะครับไม่มีด้านหลังนะครับอันนี้แท้นะเท่าที่ดูอย่างนี้แท้นะอาจจะเป็นรุ่น3รุ่น4อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แบบนี้ โอ้โหในวันหนึ่งก็จะแบบนี้ทั้งวันนะครับคือผมดูทั้งวันเวลายิ่งเวลาไลฟ์สดจะยิ่งมาเยอะนะครับแล้วถ้าผมไลฟ์นานเท่าไหร่นะครับพอดีคืนนี้ไม่ต้องนอนฮะเพราะต้องเช็คไลน์อีกยาวนะครับ แต่ก็ส่งมาฮะผมตอบกลับแบบที่สนใจเท่านั้นนะฮะ นี่ผมอยากจะเจอแบบ เก๊เหมือนจะได้สอนเพื่อนๆได้นะครับว่าแบบนี้คือเก๊นะครับหรือไม่ก็แท้มีราคาแพงๆเนี่ยจะได้คุยให้ฟังเลยว่าจะซื้อขายกันได้ไหมอันนี้ชุดเมื่อกี้ไม่มีราคานะ นี่ดูจากรูปก็น่าจะแท้นะเนี่ยส่งมาแบบเนี้ย นะครับตรงนี้ก็น่าจะแท้นะนี่คนนี้มันเล่นพาดีเว้ย แต่สึกหมดเลยครับ สึกหมดเลย นี่แท้นะ อ่ะคุยเรื่องอื่นกันต่อดีกว่าตอนนี้เช็คไลน์กันพอสมควรละก็ยังไม่มี รอให้ อย่างนี้กลับสว่างกว่าเว้ย พอปิดไฟกลับดีกว่า <laughs> ไม่งั้นมันสว่างไปแสบตาด้วย สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาโหไลน์แม่งเพียบเลยตอนนี้ <laughs> มาเกือบ300คนละนะครับ เจ้าสัว3ขึ้นหลักหมื่นต้นๆไหมครับเนื้อการโอ้ไม่เล่นไม่เป็นเลยครับ คุณบอยชอบวิ่งมาราธอนหรือเปล่าครับ <laughs> ไม่ชอบครับคือการวิ่งเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะแต่ผมเองเป็นคนที่วิ่งได้นานวิ่งได้ไม่นานนะครับไม่อึดดีกว่าใช้คำว่าไม่อึดแล้วกัน เดี๋ยวนะ พอดีคุยอีกเจ้าหนึ่งอยู่นะครับเป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับ เอาพาเข้าไปวันพฤหัสเอ้ยวันพฤหัสนี้เราไป ใช่พฤหัสนี้ป่ะ
ไม่ใช่
อ๋อพฤหัสนู้นใช่ไหมโอเค เดี๋ยวผมจะโทรคุยกับคนนี้แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็ฟังไปเลยแล้วกันนะครับ ดูก่อนว่าจะรับไหม สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
ครับครับ
สวัสดีครับพี่บอย
สวัสดีครับตอนนี้คุยได้ไหมคุยได้ไหม
ฮัลโหลครับครับพี่บอยครับว่าไงนะครับ
คือตอนนี้เหรียญเนี้ยเหรียญเจ้าสัวเหรียญเนี้ย มัน เราได้ถ่ายรูปเองบ้างหรือว่าคนอื่นถ่ายมา
รูปเนี้ยอย่างนี้ก่อนครับพี่บอยคือพระองค์เนี้ยคือเป็นของลูกค้าผมซื้อพระ กับเขาเนี่ยนานละหลายปีละ
อือฮึอือฮึครับ
แล้วพระองค์เนี้ย ก็เขาก็ให้ผมดูด้วยทีเนี้ยผมก็บอกโอเคผมซื้อนะ ทีเนี้ยผมก็เลยถ่ายรูปไว้นานละ
อือฮึ
แต่พอเวลาผ่านไปรู้สึกจะ2
อืม
ปีอ่ะ
อ่าฮะครับ
แล้วเขาบอกว่าโอเคเดี๋ยวเขาขาย
อือฮึ
เขาจะขายแต่ตอนเนี้ยเขา120,000อ่ะพี่บอยได้1,200,000อ่ะ
ละ นึกว่า120,000ให้120,000ให้แกะเลย
<laughs> แต่ของก็ผมไปเอามา
อ่า
ทีนี้ผมอยู่เชียงใหม่อยู่
คืองี้ คืองี้
ยังไม่ได้ไปเชียงราย
เหรียญเนี้ยต้องแกะหรือถ่ายให้ชัดกว่านี้เพราะว่าด้านหน้าจะดูว่าด้านหน้าเนี่ยมันแบนหรือว่าแตก
อ่าครับ
ถ้าแบนอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ก็อยู่แค่หลักหลายๆแสน แต่ถ้าด้านหน้าเนี่ยโด่งจมูกโด่งเนี่ยก็ใกล้เคียงต่อรองได้ใกล้เคียงอาจจะประมาณสัก900,000
ครับ ครับ
800,000ล้านหนึ่งอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ต้องดูว่าด้านหน้าแล้วตรงช่วงคอท่านเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรหรือเปล่า
อืม
คือตอนนี้เท่าที่ดูจากเพราะว่ามันบล็อกมันเป็นบล็อกแตกอยู่แล้วล่ะกลางหน้าท่านแหละไอ้กลางตัวท่านแหละ
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
แต่สภาพอย่างเงี้ยผมว่าถ้าซื้อแล้วปลอดภัยนะสัก750,000 นะ เท่าที่ดูจากรูปนะ
อืมครับ ครับ
อือฮึอือฮึ
ผมกลัวว่าถ้าต่ำล้านเขาไม่น่าจะขายให้
แต่ เอาอย่างนี้ไม่เป็นไรลองถ่ายให้ชัดก่อน ผมว่าถ้าถ่ายชัดเนี่ยมันจะดูแนวแต่ถ้าตามร้านแล้วเขาไม่ขายก็ไม่เป็นไรแต่ให้ดูก่อนว่า
ได้ครับพี่บอย
ตอนนี้เขาเอาสุทธิเลยเท่าไหร่แต่ตอนนี้ต้องดูว่าจมูกหรือคอท่านน่ะ
อ่า อ่าได้
มันเป็นรอยแทงตะไบหรืออะไรหรือเปล่าตรงคอ
อ่า อ่าครับ
นะ
เอางี้นะพี่บอยผมนัดเขาเนี่ย วันพฤหัสช่วง
อือฮึ
บ่าย3 โมง4 โมงเย็นนี่แหละ
อือฮึอือฮึได้ครับ
เดี๋ยวผมก็ขับรถจากเชียงใหม่ไปเชียงรายเนาะแล้วก็ผมถึงแล้วเนี่ยผมจะถ่ายรูปให้พี่บอยดูอีกที
อือฮึ เออ แต่ถ้าให้ชัวร์แกะพลาสติกก่อนก็ได้
ดีไหมฮะส่งไลน์
โทรหาผมเนี่ยแกะพลาสติกอ่ะถ้าเป็นไปได้แกะพลาสติกแล้วโทรหาผม
อ่าครับ
แล้วเดี๋ยวผมดูให้ว่าราคาเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวผมรับผิดชอบให้
อ่าฮะ อ่าโอเคครับพี่บอยครับครับ
นะเอาอย่างนั้นละกันโอเคครับครับสวัสดีครับ
ครับแต่พี่บอยฮะพี่บอยโทษทีนะ ฮัลโหล
อ่าฮะครับผม
อ่ามันจะถึงร้านสองเมื่อไหร่ฮะ
อะไรนะครับ
มันจะถึงไหมครับ
ผมต้องดูจมูกอย่างเดียวนะจมูกกับหน้าอย่างเดียวเลยนะถ้าหน้าไม่ได้หน้าจมูกแบนจบเลย แล้วก็ต้องดูว่ามันมีผิวไหมถ้ามีผิวโอเค ตอนนี้อยู่ที่สภาพแล้วล่ะว่ามันไหวไม่ไหว ตอนนี้ ได้ครับได้ครับผมโอเคครับสวัสดีครับ คืออย่างนี้ฮะเรากำลังดูพระ เหรียญหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าเจ้าของเขาตั้งราคาแพงนะครับก็ ให้ดูพร้อมๆกันนะฮะ นี่ คือองค์นี้นะครับ ไม่ค่อยชัดเลยไม่ชัดเลยช่างไม่เป็นไรถ้าไม่ชัด <laughs> เพราะว่ามันอยู่ในเลี่ยมนะครับแล้วก็ ต้องให้เขาแกะนะครับพอแกะเสร็จปุ๊บถ้ามีแนวโน้มนะครับว่าราคาได้เสีย นะครับเพราะว่าตอนนี้มันพลาสติกมันบังหน้าท่านมองไม่ชัดนะครับว่าสวยไม่สวยนะครับแต่เบื้องต้นก็มีโอกาสที่จะแท้นะครับ 90% ละ นะครับก็ลองดูว่าจะได้เสียไหมนะครับเนื่องจากเจ้าของเอา1,200,000 บาทนะครับ ประมาณนี้